ครั้งแรกกับการไปนอนกลางทะเลทราย ไม่มีอินเทอร์เน็ตแน่นอน โอ้ <laughs> ไม่มีเน็ต
ต้องหาอะไรทำครับ
เล่นขวดน้ำ เราจะอยู่รอดกันไหมคะ รอติดตามนะคะ
เย้เย้
ตอนนี้ขับอยู่ในทะเลทรายนะครับ อยู่ในทะเลทราย สั่นมากนะฮะนี่เป็นทางลูกรังครับ
ต้องขับอย่างนี้ไปกี่กิโลคะ
ยี่สิบครับ
สั่นมากอะ ดาก้าปวดฉี่ไหมลูก
ไม่ปวดครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ต้องขับรถแบบ struggle มากเลยนะ เพราะเราอยู่ในทราย ตอนอยู่ในทรายเนี่ย ถ้าเกิดเราขับทางตรงเนี่ย เดี๋ยวรถมันจะติด
อืม
เราก็ต้องขับซ้ายขวา
ค่ะ อืม
ตอนที่พ่อหลุยอยู่ที่ประเทศเคนยาเนี่ยตอนเด็กๆอ่ะก็ขับรถ four wheel แล้วก็คนขับเนี่ยเขาให้ขับซ้ายไปขวา ขับคล้ายๆเลื้อยเหมือนงูอะครับ ตอนที่เราขับ
ไม่งั้นมันจะสั่น
ไม่งั้นหนึ่งมันจะสั่นสองเนี่ยล้อมันติดได้ มันเป็นมันเป็นทฤษฎีเดียวกับการขับในหิมะที่หนาๆนะครับ
อ่า แล้วถ้าเราถ้าเราปวดฉี่ทำไงอะคะ
ถ้าเกิดปวดฉี่เนี่ยเราก็จอดแล้วก็ฉี่กลางทะเลทรายเลยสไตล์ซาฮาราเลยครับ แต่ใครอยากจะขับรถในทะเลทรายนะ พยายามที่จะหลบที่มันเป็นหลุมทะเล ไปตรงแบนๆที่เป็นหินหน่อยอ่ะ ต้องใช้ฝีมือนิดหนึ่งนะ
อันนี้น้ำที่ใช้แล้วเหรอคะ
Like poop and pee?
เอามาบำบัด สวยนะเนี่ย
Are you going back?
Yeah.
Can I, can I come with you?
Yeah.
I can?
Yeah.
Okay, let's go.
No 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 no
No.
Okay, let's go. You want to go back I know.
Let's go, let's go, let's go.
To go home.
Bye bye, guys.
Bye.
ไม่ได้ไม่ได้ ต้องมาอยู่ที่ที่ไม่มีเน็ต <laughs> Thank you Mahendra Thank you bye drive safe ดูดีออกลูก ต้องมาอยู่ที่ที่ไม่มีเน็ต ไม่มีเน็ต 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 นี่บรรยากาศรอบๆนะคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ว้าว สวยจังเลยอะดูดีนะคะเนี่ยมันก็ดูเป็นวิลล่านะ ท่ามกลางทะเลทรายก็เจออะไรสวยๆนะเนี่ยดาก้าครับ <laughs> เขาบอกที่นี่ไม่มี Wi-Fi <laughs> เราต้องอยู่กับปัจจุบันแล้วก็มีความสุขกับปัจจุบันให้ลืมโลกภายนอกไปก่อน โอเค
งั้นเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนครับสวัสดีครับ
<laughs> วันนี้ลูกกลับวันนี้กลับวันนี้
ถ้าจะให้ผมเอาจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้แย่นะครับ มันก็สวยอยู่แต่ไม่มีเน็ต เสร็จเลยครับทุกคนเสร็จเลย
<laughs> พาเด็กมา digital digital detox <laughs> ดาก้าเราอยู่กระท่อมนู้น พ่อไปไหนเราไม่รู้มัวแต่คุย <laughs> โอ้ <laughs> ไม่มีเน็ตเล่นขวดน้ำ <laughs> ไม่มีเน็ตเล่นขวดน้ำเอาลูกเอ้าโอเคพ่อไปไหนเราไม่รู้เนี่ย <laughs> ไม่มีเน็ต ชีวิตไม่มีเน็ตไหน <laughs> นี่ห้องของเรานะคะ ว้าว ดูดีอะโบชอบมากเลยอะชอบตรงไม่มีอินเทอร์เน็ตให้ดาก้าเนี่ยค่ะ โอ้โห อาราเบียนมาก มีที่นั่งด้านนอกนะคะ เดี๋ยวพาไปดู เปิดประตูมานี่เราก็นั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศ ทะเลทราย อุ้ยมีอีกเหรอ อุ้ยสวยจังเลยอะโอ้โห ข้างในมีเตียง ห้องน้ำนี่ห้องห้องห้องดาก้าเหรอคะ
Our room.
อ๋อ โอ้ ห้องน้ำก็สวยค่ะทุกคนดูสิ มีความเป็นอาราบิกเนาะ นี่มีมุมนั่งดื่มชากาแฟด้วยนะคะเนี่ย ให้ดูนะคะว่าด้านในมีอะไร มีอินทผลัมดูตู้เสื้อผ้าเขานะคะนี่ ตู้เสื้อผ้าเขาจะยาวนะคะ เพราะว่าชุดที่นี่จะยาวนะคะ เราก็ชุดมาแขวนเรียบร้อย ตู้เขาก็เลยยาวตามชุดไปด้วยแล้วก็ครับ
ครับ
เป็นไงดีกว่าที่คิดไหม
น่าดีกว่าที่คิดครับ
เนาะแม่ว่าดีกว่าที่คิดมากเลย คือไม่คิดว่าจะมีแบบที่พักแบบนี้อยู่กลางทะเลทราย ตอนนี้เราจะมี challenge อะไรกันลูก
ฉันเล่นถ่ายรูปครับเพราะว่าไม่มีเน็ตไม่มีอะไรทำก็ต้องหาอะไรทำครับทุกคน
อ่า ก็เลยจะมาแข่งกันถ่ายรูป
ใช่ครับ
แม่ versus ลูกใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่าใครจะถ่ายออกมาได้ดีกว่ากัน โอเค ข้อดีของการไม่มีเน็ต เราก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันแบบมีความหมายดีอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมลูก เกิดอะไรขึ้นกับดาก้าวันนี้ลูก <laughs> ดาก้าเขาไปตัดผมมานะคะ แล้วก็ช่างคุยกันไม่เข้าใจ <laughs> เขาถามจะ
<laughs> ผมเซ็งมากเลยครับเซ็งมากเลย
เขาถามว่าจะตัดตรงนี้ออกไหมเราก็ไม่รู้เนาะเราก็ตัดตัดตัดไปตัดมาก็ได้ไหม
สั้นมากเลยผมเศร้ามากเลยครับทุกคนแต่ชีวิตก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ
สั้นเดี๋ยวก็ยาวลูก ใช่ โอเค ระหว่างนี้นะคะ ก็จะมาหัดถ่ายรูปกันดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
สภาพรองเท้า <laughs> ของดาก้า โชคดีนะของดาก้ามีรูไง ของแม่โบก็คือแบบทรายเต็มรองเท้านะคะ ไม่เป็นไรนี่แหละเสน่ห์ของทะเลทรายโลก
เย้เย้
<laughs> ที่สำคัญคือ ลืมเอาหัวปลั๊กมาด้วยค่ะเนี่ย ตายแล้ว ลืมสนิทเลยอ่ะ ลืมเอาหัวปลั๊กมาต่อค่ะ แต่พ่อหลุยอะมีนะ แต่ว่ามีอันเดียวก็ต้องผลัดกันใช้ แต่ดาก้าไม่มีนะ เพราะว่าดาก้าเขาเป็นสาย iPhone นะคะ เราไปหาอะไรทานที่ร้านอาหารเขากันนะคะ ไปทางไหนอะครับ อยู่ตรงนู้น แต่ว่าทางออกอะอยู่ตรงไหน ต้องออกไปจากด้านหลังลูก อุ้ยตรงนู้นมีลายบุฟเฟ่ด้วยอะนี่ร้านอาหารนะคะ แล้วข้างนอกเขาก็มี มีจัดเป็นแบบเขานั่งประชุมอยู่ใช่ไหมโอ้ดูดีจังเลยอะค่ะ ทุกคนจะนั่งกับพื้นนะคะที่นี่สวยงามมากเลยอะเดี๋ยวคืนนี้คงได้มานั่งที่นี่กันนะคะ ถ้าอยากให้ไปเร็วต้องทำยังไง <laughs> รถอันนี้จอดรอสำหรับเตรียมไปซิ่งในทะเลทรายนะคะ ต้องเป็นรถแบบ four wheel drive รถคันแบบนี้จะลุยทรายได้ดีเลยค่ะ แล้วเขาจะทำยางให้มันแฟบนะคะเนี่ย เขาเอาลมออกให้มันแฟบลงหน่อย เป็นไงครับดาก้า
เสียวครับ
เบรกจับไว้แน่นๆ เฮ้ยเฮ้ย
เสียวไหมลูก
Lean back, lean back, lean back.
รถ เอ ที วี จะขับตามรถอย่างนี้นะคะ เพราะไม่งั้นอาจจะคว่ำได้ถ้าไปผิดทรายคนละเนิน
But that looks so fun though.
Belt.
ขับระวังนะคะ ข้างๆข้างๆมีเน็ตด้วยค่ะ daddy ค่ะ
เดี๋ยวเขามาแฟะเดี๋ยวเขามาทำให้
พ่อหลุยกับดาก้ามันใหญ่เลยนะ โอ้สองคนนั้นติดติดลมมา ขับยากไหมคะ เป็นไงบ้างลูกสนุกไหม
มันมากเลยครับซิ่งครับ
หรอเมื่อกี้มีพี่อีกสองคันเขาเหมือนติดติดลมอยู่กลางทะเลทรายนิดหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
ไม่รู้ขับยากไหมอ่ะ
ไม่ได้ยากมากครับ
หรอดาก้ารู้ได้ไงอ่ะพ่อพ่อขับอ่ะ
ก็มันดูง่ายครับ
หรอดูง่าย ขับยากไหมคะ daddy
เหมือนรถโกคาร์ทครับ
พี่โบเคยนั่งมาก่อน
ไม่เคยเลยค่ะ ครั้งแรก เสียวเหมือนกันนะ
ใช่
ตอนตรงลงเนินเนี่ยแหละ ถ้าเขาไม่ขับนำนี่มีสิทธิ์หลงได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเวิ้งว้างไปหมดเลยอะ พระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ สวยจังเลย มันสูงแล้วก็ชันมากนะคะทุกคนดูสิ พ่อหลุยนั่งอยู่ตรงนู้นนะคะ ได้เวลาอาหารเย็นนะคะ นี่พามาดูที่บุฟเฟ่ต์นะคะ ทุกคนจะนั่งกันอยู่ที่พื้นอย่างนี้นะคะนี่ จะมีจุดไฟเนาะเขาวางไอติมอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ น่าจะเป็นพวกโยเกิร์ตลูกกรีกโยเกิร์ต อ๋อ มูส I see ตอนแรกนึกว่าไอติมนะคะ แต่เป็นมูสนะคะ มีปิ้งย่างทะเลนะคะ หั่นปลาหมึกอยู่ อร่อยไหมคะ มีน้ำจิ้มทะเลจากเมืองไทยนะคะ มีปอเปี๊ยะด้วยอ่ะ เมื่อคืนนอนเป็นไงบ้างลูก
สบายมากเลยครับ
เป็นไงบ้างไม่ได้มี Wi-Fi รู้สึกไง
ก็ไม่ได้แย่มากครับ ก็ดีแล้วได้พักตาครับ ไม่ได้ดูจอ
อ่า แล้วนอนหลับสบายดีด้วยเนาะ
สบายครับ สบายมาก
อ้าวหาทางออกไม่เจอลูก <laughs> เอาทางนี้เอาทางนี้ เดี๋ยวเราไปทานข้าวเช้ากันนะคะ
ครับ
แต่ละคนแต่งตัวไม่เหมือนกันเลยนะคะ แม่โบนี่ประมาณแบบใบไม้ร่วงเนาะ ดาก้าเนี่ย summer เลยหน้าร้อน ส่วนพ่อหลุยเนี่ยหน้าหนาวเลยนะคะ คือจริงๆอากาศประมาณเท่าไหร่คะ daddy ยี่สิบสองนะคะ แต่ก็ไม่มีลมเท่าไหร่ ก็สบายๆเนาะ เหมือนอยู่ในห้องแอร์ ยี่สิบสอง แต่ว่าตอนที่มันเป็นธรรมชาติมันก็จะสบายกว่าในแอร์นิดนึงเนาะอย่าซิ่งนะ อย่าซิ่งนะ พ่อหลุยกับดาก้า อย่าซิ่งมากนะ กระเป๋าตังค์ยังถือให้เลยอ่ะ <laughs> บริการดีมาก ดาก้ารู้สึกไงบ้างลูก
ก็ดีอยู่ครับ ก็สนุกกว่าที่คิดครับทุกคน
เพราะอะไรอะลูก
เพราะมีทั้งแบบขี่ ขับ เอ ที วี ก็สนุกครับ
และอาหารที่ทะเลทรายอร่อยไหมลูก
ก็อร่อยครับ อร่อยกว่าที่คิด
แล้วอากาศที่ทะเลทรายเป็นไงบ้าง
ดีครับ มันเย็นร้อนดี ถ้าอยากใส่แบบ อย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าอยากใส่แบบสเวตเตอร์แบบ hoodie ก็ได้ครับทุกคน ผมชอบ
โอเค แล้วไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉัน ร่วมทางเราจะไปด้วยกัน เช็คอิน ตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอ ฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหน ถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ